โอเคนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา หา Dogecoin กันนะครับใน แบบฟรีๆนะครับแบบฟรีๆนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เป็นชื่อเว็บ GetDoc นะครับก็จะเป็นการทำฟรีนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวมาดูข้อมูลคร่าวๆของเขากันนะครับก็จะมี ตรงนี้นะครับเราก็ เขาก็บอกว่าเราสามารถลุ้นรางวัลได้นะครับแล้วลุ้น รางวัลได้ทุกๆ5นาทีนะครับก็เป็นการ ลุ้นรับแต้มนะครับทุก5นาทีนะครับก็คือการโลนั่นเองนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ค่าแนะนำนะครับสำหรับเราเชิญเพื่อนนะครับก็จะได้รับ 20% ของแต้มที่เพื่อนทำได้นะครับแล้วก็ มา ดูช่องทางที่เข้าจ่ายกันนะครับช่องทางที่เข้าจ่ายครับก็จะเป็น Faucet Pay นะครับแล้วก็ KS Wallet นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ สามารถ ถอนได้เข้ากระเป๋าหลักเราได้เลยนะครับก็จะเป็น Dogecoin Wallet นะครับก็คือกระเป๋าหลักของเรานะครับซึ่งใครมีกระเป๋าตัวไหนนะครับก็ สามารถถอนไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub นะครับ Bitkub นะครับเป็น Dogchain นะครับเป็น Coinbase นะครับหรือกระเป๋าสตางค์นะครับก็สามารถถอนไปได้นะครับถอนไปได้นะครับในส่วนของการ เก็บแต้มเพิ่มนะครับก็จะมี PTC นะครับ Shortlink นะครับแล้วก็จะมีอีก CPU Mining ด้วยนะครับสำหรับ การเก็บแต้มนะครับมาดูวิธีการสมัครกันนะครับให้กดไปที่ 3 ขีดนะครับกดไปที่ 3 ขีดด้านบนนะครับก็จะมี2ช่องนะครับ ให้เราล็อกอินกับ Sign Up นะครับเราก็กดไปที่ Sign Up ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เรานะครับ กรอกข้อมูลนะครับก็จะเป็นช่องแรกก็ username ของเรานะครับอีเมลนะครับ password นะครับแล้วก็ ช่องนี้นะครับก็จะเป็นการเลือกเพศนะครับ เพศชายเพศหญิงนะครับก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นประเทศของเรานะครับเราก็ ใส่เป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋า Dogecoin ของเรานะครับกระเป๋า Dogecoin ของเรานะครับ ช่องนี้นะครับ ก็ให้เราใส่กระเป๋าหลักของเราก็ได้นะครับใส่กระเป๋าหลักของเราก็ได้หรือจะใส่ กระเป๋าของ Faucet Pay ก็ได้นะครับสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็เราค่อยไปเพิ่มอีกได้อีกนะครับในตัวเว็บนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ติ๊กตรงช่องเล็กๆนี่แล้วก็กด Register ไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอเขาก็จะส่งอีเมลนะครับ ส่งอีเมลมาให้เรานะครับ เพื่อทำการยืนยันตัวตนนะครับ เราก็ไปทำการกดลิงก์นะครับ ที่เขาส่งไปในอีเมลของเรานะครับ ก็การสมัครก็จะเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรากดยืนยันตัวตนเสร็จเราก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะมาเจอกับหน้าแดชบอร์ดของเรานะครับ ข้อมูลของเรานะครับ ก็จะมาโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะคือแต้มนะครับ ยอดแต้มใน balance ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Doge จำนวน Dogecoin ที่เราจะได้นะครับ เมื่อเรามีแต้ม เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผม เล่นไป 1 วันนะครับ 1 วันกว่าๆนะครับ ก็ได้1เล่น อันนี้ก็จะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ก็จะได้อยู่ 128 แต้มนะครับ ก็จะเท่ากับ 12 Dogecoin นะครับ 12 Dogecoin นะครับ ถ้าถอนนะครับ มาดูวิธีการทำงานนะครับ วิธีการทำงานก็จะ วิธีการทำงานนะครับ เราก็กดไปที่ 3 ขีดนะครับ ก็จะมีEarn Bit ตรงนี้นะครับ ก็คือการสะสมแต้มนะครับ หลักๆเลยนะครับ หลักๆที่เราจะต้องทำเลยก็คือ3ช่องแรกนะครับ 3 รายการแรกนะครับ ก็มาดูช่องแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ Faucet นะครับ Faucet ก็จะเป็นการ roll นะครับ roll ทุก 5 นาทีนะครับ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี แถบแดงๆให้เรากดอยู่นะครับ เราก็ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการแก้แคปชั่นนะครับ เราก็เลือกไปนะครับรถบรรทุกนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ เราก็กดตรวจสอบนะครับ เราก็กดตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด โลตรงนี้เลยนะครับ กดโลที่แถบสีส้มได้เลยนะครับ การโลก็จะหมุนนะครับ เราก็จะได้รับแต้มนั่นเองนะครับ ก็ อันนี้ก็จะ ทุก 5 นาทีนะครับ ทุก 5 นาทีเราก็มากดโลนะครับ เราก็จะได้รับแต้มเพิ่มนะครับ แต้มที่เราจะได้ลุ้นนะครับ ก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 แต้มนะครับ 1 แต้ม 5 แต้มนะครับ 10 แต้ม 25 แต้ม 100 แต้มนะครับ สูงสุดก็คือ 500 แต้มนั่นเองนะครับ ก็ เท่ากับ 500 แต้มนะครับ ก็เท่ากับ 50 Doge นะครับ 50 Doge นะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว 10 แต้มนะครับ 10 แต้มก็คือ 1 Doge นั่นเองนะครับ แล้วก็ 100 แต้มก็ 10 Doge นะครับ แล้วก็ 500 แต้มก็จะเป็น 50 Doge นะครับ เมนูที่2นะครับ ก็จะเป็นการทำ แก้ short link นะครับ ก็จะเป็น short link ให้เรา แก้นะครับ เราก็มา ดูนะครับนี่เลยนะครับ ก็จะมีแต้มบอกให้เรานะครับว่าในแต่ละ short link นั้นนะครับ จะมี เราจะได้กี่แต้มนะครับจำนวนครั้งนะครับจำนวนที่เราสามารถดูได้ก็จะระบุไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดนะครับ กดด้านหลังตรงนี้นะครับ เพื่อ ทำการแก้ short link นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกรูปที่ไม่เหมือนใครนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็ไปทำการแก้ short link นะครับ เดี๋ยวผมแก้ short link สักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่เราแก้ short link เสร็จนะครับ แต้มเราของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจำนวน Dogecoin ที่เราจะได้ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็ทำการแก้ short link ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ แล้วเราก็ ค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ระบบเขาก็จะ reset short link ให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ รายการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรายการ PTC นะครับ ก็คือการ ดูโฆษณานะครับ ก็จะเป็นการดูโฆษณานั่นเองนะครับ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้เรานะครับ ดูนะครับ เราก็ดูจำนวนแต้มที่เราจะได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ การดูนะครับ ระยะเวลาการดู นะครับ ก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือ 30 วินะครับ 10 วินะครับ ก็จะไม่เกินนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่แถบสีน้ำเงินเลยนะครับ ก็จะมีเวลานะครับ มีขีดตรงนี้นะครับ วิ่งอยู่นะครับ เราก็รอนะครับ รอจนขีดเต็มนะครับ พอขีดเต็มเสร็จนะครับ ก็จะมี รูปภาพขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกรูปภาพที่ไม่เหมือนใครนะครับ เราก็กด ไปเลยนะครับ รูปภาพที่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็กดไปนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ กด ปิดหน้านั้นไปเลยนะครับ แต้มของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เราก็ ดูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดนะครับ ก็จะมี 12 รายการนะครับ ในส่วนของการดูโฆษณานะครับ เขาก็จะ ทยอยนะครับ มาให้เราเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าวันหนึ่งจะ 2 ครั้งนะครับ วันหนึ่งจะ 2 ครั้งนะครับ เพื่อให้เราดูโฆษณานะครับ เราก็ดูไปนะครับ ให้ครบนะครับ ดูไปให้ครบนะครับ มาดูเงื่อนไข การถอนนะครับเงื่อนไขการถอนก็คือ การถอนขั้นต่ำนะครับการถอนขั้นต่ำก็คือ500แต้มนะครับก็คือ50 doge นั่นเองนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเลือกช่องทางที่เราจะถอนนะครับก็จะมี Faucet Pay นะครับแล้วก็ Dogecoin Wallet ของเรานะครับก็คือ กระเป๋าหลักของเรานั่นเองนะครับกระเป๋า Dogecoin ของเรานะครับใครมีกระเป๋าหลัก ก็สามารถถอนไปได้นะครับถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่50 doge เหมือนกันนะครับก็ สามารถถอนไปได้เลยนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับก็จะอยู่ที่ Account Setting ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปนะเพื่อนๆ กดเข้ามานะครับก็จะมีข้อมูลให้เรานะครับข้อมูลให้เรากรอกอยู่นะครับก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋า หลักของเรานะครับ Dogecoin Address นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นของ Faucet Pay นะครับแต่ว่าผมใส่ของ Faucet Pay ไว้หมดนะครับเพราะว่าผมจะ ถ้าจะถอนก็คือถอนไป Faucet Pay นะครับเพื่อสะสมนะครับในส่วนของ Faucet Pay นั้นนะครับ ถ้าเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มให้เราด้วยนะครับซึ่งเป็นการสะสมนะครับแล้วเราก็จะได้รับเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยนะครับ ใส่กระเป๋าเสร็จนะครับเราก็ใส่ password ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็คือรหัส password นะครับที่เราตั้งนะครับสำหรับการล็อกอินนะครับเราก็ ให้เราจำไว้ด้วยนะครับในส่วนของ password นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะมี โรตเตอรี่นะครับสำหรับเสี่ยงโชคนะครับก็เหมือนการซื้อหวยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเราจะเสียแต้มไปแบบฟรีๆนั่นเองหลักๆก็คือให้เรานะครับ ทำ3ตัวนี้นะครับ3รายการนี้นะครับ ในแต่ละวันนะครับเราก็จะได้รับแต้มเพิ่มแต้ม นั่นเองนะครับพอได้ครบนะครับเราก็ถอนไปนะครับ สำหรับ เว็บ GetDoc นะครับเดี๋ยว คลิปถอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับเมื่อถึงขั้นต่ำนะครับก็จะมาดูกันว่าการถอนนั้นนะครับจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับสำหรับเว็บนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะครับแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปครั้งแรกนะครับก็ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ